สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Meet Toy นะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณเอกครับ เจ้าสำนัก
ครับ
K-SPEED มาตามคำสัญญาจากที่ตัว Triumph มันเปิดตัวออกมา 2 รุ่น คือตัว
ใช่พี่
Speed 400 กับ
แล้วก็
Scrambler 400x
X ใช่
นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เปิดตัวเนี่ย เอกก็ใช้เวลาในการแต่งมัน
อืม
นะครับ ออกมาเป็น 2 คันนี้
ครับ
นะครับ เรามาพูดถึงคันตัว Speed 400 ก่อน
อืม
แนวคิดยังไงครับ
ปี400เหรอ
ไอเดียแรกครับ
ไอเรียกก็คือจริงๆแล้วอ่ะติดมันเป็นรถที่ออกแบบมาได้สวยอยู่แล้ว
อือหือ
แต่ว่าเราเพิ่มเขี้ยวเล็บให้มัน ตรงนี้ทาง Triumph ตั้งใจให้เป็นรถเขาเรียกว่ารถ คล้ายๆ naked ใน street ใน
อืม
street use ใช่ผมมาเลยแต่งเป็นแนว
อืม
tracker
อ
ให้มันืดูลุยลุย
ม
สายลุยเป็น ลุยทางฝุ่นเบาๆ
ก็คือลุยได้มากกว่ารถเดิมๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะฮะ สิ่งที่เติมเข้าไปในคันนี้ครับ
tracker ก็เกือบทั้งคันครับเพราะว่า Tracker ก็คือเป็นรถยางหนามแต่ว่าท่ออยู่ล่าง
อืม
แค่นี้ก็คือเปลี่ยนสี
อืม
เป็นสีดำ
อ่าฮะ
ก็เอาไม้ย้ายลงไปข้างล่าง
อ่า
ให้ดูหน้ามันโล่งขึ้น
ครับ
ใส่ บังโคลนหน้าทรงสูง
อืม
ให้หน้าสไตล์ Tracker ฮะแล้วก็ไฟกลมเหมือนเดิม
อ่าฮะ อ๋ออันนี้คือเปลี่ยนไฟหน้าด้วย
เปลี่ยนไฟหน้าแล้วได้แล้วก็
อ๋อ
เฟรมท้ายปรับให้มันสั้นลงพี่ทำเฟรมท้ายแต่งขึ้นมาใหม่
นี่คือตัดคนซ้อนทิ้งเลย
ตัด ตัดช่างร้อนทิ้งเลยใช่ให้มันดูสั้นลงเพราะเดิมมันยาว
อ๋อ อืม
เบาะใหม่บังโคลนหน้าหลังใหม่
อืม
ท่อใหม่
อืม
แล้วก็มีเป็นชุด part สำเร็จรูปที่ผมออกแบบ
อ่า
พวกฝาครอบเครื่อง
อ่า
คาดถังเลยฮะ
แปลว่า
ใช่
สมมุตินะครับผมมีตัว 400 เนี่ยผมอยากได้แบบคันนี้เป๊ะๆเลยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่สำนัก
อืม อืมอืม
K-SPEed เนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่
ได้ครับได้ ประมาณ120,000ครับแสนกว่าบาท
120,000ก็ได้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ได้อย่างนี้เลยครับใช่ใช่แสนกว่าบาท
อื มแล้วก็เห็นเอกพูดถึงอุปกรณ์ที่จะพาที่จะมาทำขายเป็นของแต่ง
ใช่ อืมอืมใช่
ตอนนี้สำหรับรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับ
มีท่อมีฝาครอบเครื่องซ้ายขวา
อืม
มีคาดถัง
คาดถังคือตัวนี้อ่าฮะ
หน้าใช่มีบังโคลนหน้าทรงสูง
อ่าฮะ อืม
แล้วก็จะมี crash bar กันล้มมีการ์ดหม้อน้ำ
อืม
แฮนด์แต่งพวกเนี้ยพวก
ครับ
ตะแกรงไฟหน้า
อ่าตามรูปนี้นะฮะ
ใช่แล้วกำลัง ทำออกมา
ชิ้นนี้ด้วยใช่ไหมครับบางคนหน้า
อ่าใช่ใช่ชิ้นนี้ด้วย
อ่าโอเค
ใช่
อ่ะมาที่อีกคันหนึ่งครับตัว
ครับ
Scrambler
สี่
400x
4X ใช่ใช่
ตัวนี้ของเดิมมันรถมันก็จะสูงกว่าตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
แนวคิดในการแต่งคันนี้มันต่างจากคันนี้ยังไงครับเอก
คันนี้คือ พื้นฐานจาก Scrambler 400x เนี่ยคือเป็นรถ Scrambler อยู่แล้ว แต่ว่าเราเพิ่ม
อืม
เขี้ยวเล็บให้มันดู น่าขี่ขึ้นพี่
อ่าฮะ
คือเส้นท่อเนี่ยท่อพาด
อืม
เลยปกติท่ออยู่ล่าง
อ่าใช่ใช่
นี่ทำท่อพาดแล้วก็เหมือนเดิมครับพี่ย้ายไม้ทำไฟหน้าบังโคลนทรงสูง
อืม
ปรับเฟรมท้ายใหม่
อือฮึ
มีฝาครอบเครื่องมีอะไรก็ตามสไตล์เราอยู่แล้ว
ครับ คันนี้งบประมาณเท่าๆกับคันนี้ไหมครับ
คัน พอๆกันพอๆกันครับแต่คันเนี้ยพิเศษคือมันเป็นโปรเจกต์ของ
พอๆกัน
Triumph Thailand
อ๋อ
อันนี้ส่งรถมาให้เราเพื่อเลือกเราเป็นรถ custom โชว์ในงานมอเตอร์โชว์
อืมแปลว่าคันนี้จะไปอยู่ที่มอเตอร์โชว์
เนี่ยจะโชว์อยู่ที่บูธ Triumph
อ่า
27 มีนาถึง 7 เมษา
ครับ
ใช่
ของแต่งของคันนี้ที่เป็นแบบสามารถมาช้อปปิ้งซื้อได้
อ่ะก็มีแบบเนี่ยครับพวกคาดถังพวก ครอบเครื่อง
อ่าฮะ
บังโคลนหน้าพวกนี้ฮะ
ก็คือคล้ายๆกันกับคันนี้อ่าฮะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช่
บางชิ้นมันเหมือนใส่แทนกันได้
ใช่ครับใช่
อ่า
ไม่ใช่ part เดียวกัน
ครับเอ๊ะผมเห็นสีโช้คเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปใช่ใช่
<laughs> นี่เอกทำไง
เดิมสีทองนี่ผมมาไปชุบใหม่
อ๋ออโนไดใหม่เลย
ใช่ แต่ถ้ามันสีทองมัน เราแต่งมันจะแววๆไว้หน่อยก็เลยทำสไตล์เราดำเป็นโช้คดำคันหนึ่งโช้คเทาคันหนึ่ง
อ่าอ่า ครับ ฮะ
ใช่แต่
ของทุกชิ้นที่เห็นบนรถเนี่ยสามารถมาซื้อที่ K-SPEED ได้เลย
ใช่ซื้อได้เลยครับแล้วมีแค่เฟรมเนี่ยกระบอกเนี่ยที่ไม่ได้ครับ
อ่า
เพราะว่ามันต้องทำการตัดเฟรมปรับทรงใหม่
อันนี้ถ้าอยากได้แบบนี้ผมว่าเจ้าของต้องใจถึงๆเนาะ
ใช่ครับใจถึง
ก็คือไม่ต่อจากนี้ชีวิตนี้ไม่มีคนซ้อนแล้ว
ใช่ ใช่แล้วเปลี่ยนยางด้วยพี่เปลี่ยนยางด้วย
อ่า
ให้มันดูเป็นข้าวโพดลุยๆ
อืมอืม
หนาม
วันนี้ก็พามาดูรถจากสำนักแต่ง K-SPEED นะครับ
ๆครับ
ใครที่อยากเห็นตัวจริงนะครับก็ไปดูกันที่งานมอเตอร์โชว์
ใช่ ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นสองคันแรกในโลก
อ่า
ที่สองแรกในโลกที่ full custom เนี่ยคือเนี่ยสองคันแรกในโลก
อ่าอ่า
25 วันมั้ง
อื
น่าจะประมาณนั้น
มครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเอกมากนะครับสำหรับการ
ครับผม อันนี้เป็นรายการแรกด้วยพี่
อ่า
รายการแรกด้วย
<laughs> เอ๊ะเราชอบอะไรครั้งแรกกันตลอดเลยนะ
ใช่รายการแรกเนี่ยที่มันถ่ายเนี่ยใช่
ฮะฮะ โอเคมากครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับติดตามกันใหม่ได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอกสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คลิปหน้าเราจะสรรหาของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ